ถุงน้ำรังไข่เนี่ยหมายถึงมดลูกอ่ะมันมีปัญหานะคะมีของเสียพวก เนื้อเยื่อเก่าๆเนาะหรือว่าพวกประจำเดือนเก่าเมนเก่าซีสต์เนื้องอกต่างๆที่มันอยู่ในมดลูกแล้วทำให้น้ำพวกนี้ค่ะเป็นน้ำเสียแล้วทำให้มดลูกเราบวมหรือว่าอักเสบ จุดเริ่มต้นของถุงน้ำเนี่ยมันก็ระยะยาวถ้าเราไม่ขับของเสียพวกนี้ทิ้งนะคะมันจะเป็นมูกเป็นมันเป็นหนองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในมดลูกของเราเนี่ยนะคะน้ำมันจะออกจากช่องคลอดนะคะอาจจะเป็นหนอง หรือว่าตกขาวมีกลิ่นอะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องดูด้วยว่าถ้าใครมีลักษณะแบบนี้อาจจะมีของเสียอยู่ในมดลูกเนาะเราก็สามารถทานได้ทั้งชาและแคปเลยนะคะถ้าเริ่มแรกอาจจะทานชาแบบวันเว้นวันไปก่อนนะคะอาจจะ2วัน1ครั้งดูไปก่อนว่า ร่างกายเรารับปริมาณของชาได้ประมาณไหนนะคะถ้าเรากินเยอะเกินไปสมมุตินะคะกินเยอะกินเข้มเกินไปบางทีมันจะขับของเสียออกมาเยอะบางคนกินได้ 2-3 วันเจ้าเมนขับออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเป็นของเสียตกค้างเนาะอันนั้นเป็นการแบบขับพิษเยอะเกินไปให้ทานแบบพอดีพอดีอ่อนๆไม่รู้สึกว่ามันร้อนหรือว่ามันกัดในตัวเกินไปนะอาจจะกินแบบ ชาน้อยๆอ่อนๆปริมาณเจือจางไปก่อนดูอาการนะคะสักอาทิตย์ที่2ถ้าอาทิตย์แรกเรากินเว้นวันแล้ว ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเดี๋ยวเรากินแคปซูลเพิ่มเข้าไปถ้ากินแคปซูลเพิ่มเข้าไปรู้สึกว่าร้อนท้องร้อนเนื้อร้อนตัว อันนี้คือเกินขนาดก็ต้องหยุดแคปไปก่อนหรืออาจจะทานแบบ ดูไปเรื่อยๆทานชาไปเรื่อยๆไปก่อนคืออย่าเพิ่งลงแคปนะคะถ้าลงแคปแล้วรู้สึกว่าไม่มีผลข้างเคียงอะไรโอเคทานแคปได้เลยเพราะแคปเนี่ยมันจะเป็นตัวกัดของเสียในระบบร่างกายแต่ถ้าเรามีของเสียเยอะหรือร่างกายเรายังไม่พร้อมนะคะมันอาจจะไปกัดแรงเกินไปแล้วทำให้เราร้อนหรือมีผลข้างเคียงนะ